นะครับก็มี เอฟ ซี ถามมานะครับในกลุ่มนะฮะ เอฟ ซี กลุ่ม วี ไอ พี ก็ถามมาอยากครับมีความอยากมีความรู้เรื่องนะฮะเกี่ยวกับ เพชรสีชมพูนะครับแล้วอัญมณีสีชมพูเกี่ยวกับสีชมพูนะครับผมก็ เลยถามว่าเอออยากรู้ข้อมูลอย่างอื่นอีกไหมนะฮะก็ ครับเนี่ยครับทีนี้ก็ ผมก็เลยบอกว่าอ่าถ้าเป็นความรู้พื้นๆก็คือจะมีแต่เสียงเนาะนะแต่ถ้าจะมีภาพด้วยก็เบียร์สองขวดแล้วกัน <laughs> อ่ะถือกันรีดไถกันทีเดียวเชียวคอมันแห้งนะ นะเป็นการแลกเปลี่ยนที่เท่าเทียมกัน <laughs> นะอันนี้เป็นสีสันนะสนุกสนานคุยกันเองรู้เรื่องคือเขามีความสนิทสนมกันนะอย่าไปคิดอะไรมากนะครับนะ ผมไม่ได้เจาะจงรีดไถทุกคนเนาะผมแค่คนที่สนิทสนมใครอยากสนิทสนมก็ตามนี้นะแต่ถ้าใครก็คือนี่คือผลพลอยได้ของการที่นะครับการขอมาคือความสนิทสนมคือผมก็ทำให้นะครับก็ รักให้แล้วก็อย่าลืมนะครับสมัครเป็นสมาชิกของเราด้วยนะครับการที่จะดู พวกหินพวกพลอยพวกนี้เราต้องมีแว่นขยายเนาะมีแว่นขยายมีเครื่องตรวจอย่างปากกาตรวจเพชรปากกาตรวจเพชรก็มันสามารถตรวจพลอยได้มันสามารถตรวจค่าความแข็งได้เนาะค่าความแข็งหนึ่งค่าความแข็งสอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดเนี่ยตัวนั้นมันคือตัวอ่านค่าความแข็งนะนะครับที่ผมตรวจแล้วก็เป็นแว่นขยายนะก็คือเป็นกลมๆนี่แหละนะครับอ่า แบบหนึ่ง ก็จะเป็นแว่นกลมๆอย่างนี้ขยายไว้ดูนะครับแล้วส่วนการขยายก็จะมีแบบ แบบนี้อีกนะฮะอันนี้ อ่า แบบนี้อีกก็ขยายได้นะครับ อ่าจะเขาจะขยายแบบทีวีนะแต่อันนี้อันนี้มันก็ขยายซูมได้ นะครับ นะตัวนี้ตัวนี้ตัวนี้นะครับที่กำลังถูกๆเลยนะเอามาใช้เป็นขยายได้เนาะนะครับขยายเวลาขยายถ่ายรูปถ่ายเอาขยายแล้วก็ถ่ายรูปส่งมาให้ผมดูอันนี้ยิ่งง่ายใหญ่เลยแล้วก็ราคาหลักร้อยเองไม่ถึง ไม่ถึงสองร้อยด้วยช่วงนี้กำลังลดนะครับถ้าซื้อจาก เอ่อเว็บ ที่อื่นนะเว็บเว็บทั่วไปนั้นลองดูนะครับนะไอที่ที่ผมแนะนำนี่คือของถูกนะครับไฟฉายเอาไว้สไฟฉายไว้ส่องแบบหินที่มีสีไว้ตรวจหยกนะครับตรวจอาถ้ามันดูมันทึบแสงมันกึ่งแสงไหมอะไรเงี้ยอันนี้ก็คือแม่เหล็กเอาไว้ดูไว้ดูแร่หินว่าเออหินเนี้ยมันมีเหล็กดูดไหมถ้าไม่มีเหล็กดูดมีดูดอ่อนๆไหมถ้าดูดอ่อนๆก็จะเป็นชนิดใดอะไรเงี้ยนะครับหรือว่าเราเจออัญมณีนะครับที่มันมีเหล็ก บางครั้งเราใช้ปากกาตรวจมันไม่ติดมันเป็นมันแก้วแต่ว่าเราเอาแม่เหล็กไปจับเนี่ยถ้ามันติดนั่นก็คืออาจเป็นอัญมณีชนิดหนึ่งนะครับที่ยัง ที่เป็นการค้นพบแรกด้วยมีอ่าด้วยแม่เหล็กเนาะคือเราจะมองไม่เห็นหรอกว่ามีเหล็กอยู่ข้างในแต่ต้องใช้อ่า แม่เหล็กดูดนะครับถึงจะติดนะครับอันนั้นเป็นพูดง่ายๆก็คืออ่ามันเป็น อันเนี้ยมันก็เป็นเป็นเป็นเนื้ออ่อนนะเป็นอัญมณีเนื้ออ่อนเหมือนกันแต่มันมีอานุภาพในการดูดเนาะเออ นะก็เป็นการค้นพบครั้งใหม่นะ มาคือแม่เหล็กก็สำคัญในการตรวจด้วยนะบางทีมันไม่ใช่คอร์สไม่ใช่อัญมณีมันเป็นพิเศษอีกชนิดหนึ่งอ่ะ เดี๋ยวก็คุยกันไปเยอะแล้วเดี๋ยวมาตอนนี้แล้วกันนะครับนะ ก็ไปรู้พื้นฐานก่อนนะครับแล้วค่อยไปดู
ญมณีที่มีความแข็งมากที่สุด สอง พลอยสี Color Stones อัญมณีอื่น ๆ ที่มีสีสันต่าง ๆ เช่น พลอยเนื้อแข็ง Precious Stones ทับทิมไพลินมรกต พลอยเนื้ออ่อน Semi Precious Stones โกเมน อความารีน อเมทิส เป็นต้น สาม อัญมณีอินทรีย์ Organic Gems เกิดจากสิ่งมีชีวิต เช่น ไข่มุกอำพันปะการัง การดูแลรักษาอัญมณีเบื้องต้น ทำความสะอาด ควรทำความสะอาด อัญมณีเป็นประจำด้วยผ้านุ่ม หรือแปรงสีฟันขนนุ่ม กับน้ำสบู่อ่อนๆล้างด้วยน้ำสะอาด และเช็ดให้แห้ง หลีกเลี่ยงสารเคมี หลีกเลี่ยงการสัมผัสอัญมณีกับสารเคมีรุนแรง เช่น คลอรีนน้ำยาทำความสะอาด เก็บรักษา ควรเก็บอัญมณีแยกจากเครื่องประดับอื่น ๆ เพื่อป้องกันการขีดข่วน คุณต้องการทราบข้อมูลเกี่ยวกับอัญมณีด้านใดเป็นพิ
คือการเก็บรักษาเนี่ยมันก็คือ เรา คืออัญมณีแต่ละตัวเนี่ยมันจะมีความแข็งความอ่อนแตกต่างกันแต่ถ้าเราคือถ้ามันเป็นชนิดเดียวกันมันก็จะกระทบกันไม่เป็นไรแต่ถ้ามีความแข็งแตกต่างกันนะถ้ากระทบกันมันก็จะเป็นขีดรอยนะครับ นะโดยมันคือมันจะแพ้ทางอัศจรรย์คือมันเบียดกันนี่มันขูดเป็นรอยเลยนะฮะเป็นรอยเป็นไอ้นี่เลยนะฮะ ถ้ายิ่งแข็งมากไปเบียดตัวน้องคือมันคมได้นะครับคือความเหลี่ยมเพราะเวลาเราเจียระไนเนี่ยมันจะขอบมันจะคมนะฮะแต่มนุษย์เนี่ยถ้าเราจับแล้วมันมีความยืดหยุ่นนะมันก็เลยไม่เป็นไรนะครับแต่ที่ถ้าถ้าดูถ้ามาซูมดูจริงๆเราเราก็จะมีเหมือนมีรอยเส้นเนาะมันจะมีความแข็งเหมือนกันก็คือแล้วก็ อันนี้บางตัวเนี่ยก็คือการใช้การรักษาแตกต่างกันอย่างสมมุติว่ามรกตเนี่ยก็คือให้ใช้พวกน้ำมันพวกเช็ดอย่างเงี้ยอย่างพวกอ่าพวกไอ้นี่อะไรพลอยต่างๆก็เป็นเป็นน้ำมันเนาะมันก็จะเป็นอ่าเฉพาะทางเนาะนะครับเอ่อเดี๋ยวต่อไปผมก็จะมี อ่าน้ำยาเฉพาะทางให้คือเช็ดทีเดียวแล้วก็ เช็ดครั้งเดียวล้างคือมันมันล้างอัญมณีได้หมดเช็ดคือเช็ดทำความสะอาดได้หมดนะครับแล้วก็ทำให้อ่าอัญมณีเนี่ย กลับมาดูเปล่งปลั่งมีพลังมากขึ้นเนาะแต่ก็คือยังไม่ได้ทำหรอกก็คือ ทำคือมีไว้แล้วนะครับคือเจอละ แต่ยังไม่ได้คือก็คิดไว้แล้วแต่ว่ายังไม่ได้ทำก็ <laughs> อ่ะไปต่อแล้วนะ อ่ะข้ามขั้นเวลามันจะหมดแล้วนะครับ เออครับไป ข้ามขั้นละกัน ไปนี่ละกันนะไปดูทั้งภาพทั้งอันนี้เลยเนาะนะครับ
อัญมณีสีชมพู Pink Gemstones อัญมณีสีชมพูมีความหลากหลายทั้งในด้านความแข็ง องค์ประกอบทางเคมี และแหล่งที่พบเจอข้อมูลต่อไปนี้จะจำแนกตามความแข็ง พลอยเนื้อแข็งและพลอยเนื้ออ่อน พร้อมรายละเอียดที่คุณต้องการ พลอยเนื้อแข็ง สีชมพู Hard Pink Gemstones หนึ่ง เพชรสีชมพู Pink Diamond ชื่อ เพชรสีชมพู Pink Diamond แร่ธาตุองค์ประกอบ คาร์บอน C ที่มีการจัดเรียงตัวของผลึกที่ผิดปกติทำให้เกิดสีชมพู ความแข็ง สิบ Mohs Scale แข็งที่สุด แหล่งที่พบเจอ ออสเตรเลีย อากาย ไมล์ปิดตัวแล้ว บราซิล แอฟริกาใต้ รัสเซีย ภาพ น้อยกว่า มากกว่า สอง พลอยแซฟไฟร์ สีชมพู Pink Sapphire ชื่อ พลอยแซฟไฟร์ สีชมพู Pink Sapphire แร่ธาตุองค์ประกอบ คอรันดัม โครันดัม หรืออลูมิเนียมออกไซด์ เอ แอล ขีดล่างสอง โอ ขีดล่างสาม มีธาตุโครเมียม ซี อาร์ เป็นส่วนประกอบที่ทำให้เกิดสีชมพู ความแข็ง เก้า Mohs Scale แหล่งที่พบเจอ ศรีลังกา มาดากัสการ์ พม่า เมียนมา ไทย
ประเทศไทย
ออสเตรเลียแทนซาเนีย
นะ
ภาพ น้อยกว่า มากกว่า สาม ทัวมาลีน สีชมพู Pink Tourmaline Rubellite ชื่อ ทัวมาลีน สีชมพู Pink Tourmaline หรือเรียกอีกชื่อว่า Rubellite Rubellite สำหรับสีชมพูเข้มถึงแดงชมพู แร่ธาตุองค์ประกอบ กลุ่มแร่ธาตุซิลิเกตเชิงซ้อน มีองค์ประกอบทางเคมีที่ซับซ้อน เช่นโบรอนอลูมิเนียม และซิลิเกตสีชมพู เกิดจากธาตุแมงกานีส เอ็ม เอ็น ความแข็ง เจ็ดถึงเจ็ดจุดห้า Mohs Scale แหล่งที่พบเจอ บราซิล ไนจีเรีย โมซัมบิก มาดากัสการ์ สหรัฐอเมริกา แคลิฟอร์เนีย เมน ภาพ น้อยกว่ามากกว่า สี่ สปิเนล สีชมพู Pink Spinel ชื่อ สปิเนลสีชมพู Pink Spinel แร่ธาตุองค์ประกอบ แมกนีเซียม อลูมิเนียมออกไซด์ เอ็ม จี เอ แอล ขีดล่าง สอง โอ ขีดล่าง สี่ สีชมพู เกิดจากธาตุโครเมียม ซี อาร์ ความแข็ง แปด Mohs Scale แหล่งที่พบเจอ พม่า เมียนมา ศรีลังกา เวียดนาม แทนซาเนีย ทาจิกิสถาน ภาพ น้อยกว่ามากกว่า ห้า Morganite Morganite ชื่อ Morganite Morganite แร่ธาตุองค์ประกอบ เบรินเบริล หรือเบริลเลียมอลูมิเนียมซิลิเกต B ขีดล่างสาม L ขีดล่างสองไซขีดล่างหก O ขีดล่างสิบแปด สีชมพูเกิดจากธาตุแมงกานีส เอ็ม เอ็น ความแข็ง เจ็ดจุดห้าถึงแปด Mohs scale แหล่งที่พบเจอ บราซิล มาดากัสการ์ โมซัมบิก นามิเบีย สหรัฐอเมริกา ภาพ น้อยกว่า มากกว่า พลอยเนื้ออ่อนสีชมพู Softer Pink Gemstones หนึ่ง Rose Quartz Rose Quartz ชื่อ Rose Quartz Rose Quartz แร่ธาตุองค์ประกอบ ซิลิคอนไดออกไซด์ เอส ไอ โอ ขีดล่างสอง สีชมพู เกิดจากเส้นใยขนาดเล็กของแร่ ดูมอเทริต ความแข็ง เจ็ด Mohs scale แหล่งที่พบเจอ บราซิล แอฟริกาใต้ อินเดีย สหรัฐอเมริกา ภาพ น้อยกว่า มากกว่า สอง โรโดโครไซต์ โรโดโครไซต์ ชื่อ โรโดโครไซต์ โรโดโครไซต์ แร่ธาตุองค์ประกอบ แมงกานีส คาร์บอเนต เอ็ม เอ็น ซี โอ ขีดล่างสาม ความแข็ง สามจุดห้า ถึง สี่จุดห้า Mohs scale แหล่งที่พบเจอ อาร์เจนตินา สหรัฐอเมริกา แอฟริกาใต้ จีน ภาพ น้อยกว่า มากกว่า โซ โซนโซ เขาเขียว คุณไซ เขาเขียว เขาเขียวสวนสัตว์ถึง
คุณ
ชื่อ คุณไซ คุณไซ
ไซส์
แร่ธาตุองค์ประกอบ สโปดูมีน สโปดูมีน หรือลิเธียมอลูมิเนียมซิลิเกต ลีเอาซีขีดล่างสอง โอขีดล่างหก สีชมพูถึงม่วง เกิดจากธาตุแมงกานีส เอ็ม เอ็น ความแข็ง
ตัวนี้มันจะเป็นแท่งนะครับเป็นคุณไซส์หรือคาสไนท์เนี่ยเขาจะเรียกไคสไนท์อะไรเงี้ยนะครับจะเป็นแท่งผลึกอย่างเงี้ยครับนะขออภัยที่ขัดจังหวะนะก็จะคือมันจะมีคือคล้ายๆคอร์สความแข็งอ่าหกหกเจ็ดแต่ก็จะออกสีชมพูนะครับนะออกสีชมพูออกม่วงประมาณนั้นนะ
Mohs scale แหล่งที่พบเจอ อัฟกานิสถาน บราซิล พม่า เมียนมา สหรัฐอเมริกา ภาพ น้อยกว่า มากกว่า สี่ โทแพส สีชมพู Pink Topaz ชื่อ โทแพสสีชมพู Pink Topaz แร่ธาตุองค์ประกอบ อลูมิเนียม ฟลูออโรซิลิเกต เอ แอล ขีดล่างสอง เอส ไอ โอ ขีดล่างสี่ เอฟ โอ เอช ขีดล่างสอง สีชมพูอาจเกิดจากธรรมชาติ หรือจากการปรับปรุงด้วยความร้อน และการฉายรังสี ความแข็ง แปด โมส สเกล แหล่งที่พบเจอ บราซิล ปากีสถาน รัสเซีย ภาพ น้อยกว่า มากกว่า ห้า
ต้องขอขอบคุณเว็บไซต์ด้วยนะครับที่ให้ผมเข้ามาดูนะครับ ส่วนราคาก็จะอยู่ประมาณนี้แล้วแต่ขนาดเนาะนะครับ เดี๋ยวให้ดู นะครับ ก็มีทั้งการฉายรังสีนะครับ นะ แต่ความความความหนาของเขาใหญ่ของเขาจะดูแกร่งกว่านะครับ เยอะกว่านะครับจับที่แข็งเลยตึงมือเลยนะจะประมาณนั้น ก็คือรู้สึกเลยอืม แข็งมากคือคือประมาณความจำความรู้สึกแล้วโอ้โหน่าจะแข็งระดับเก้าระดับสิบนะครับแต่ถ้าเช็คแล้วก็จะอยู่ที่อ่าคือเขาเรียกว่าใหญ่ของมันใหญ่ของเขานะครับ อ่าใหญ่ของอยู่ที่แปดนะครับ อ่า นะครับก็จบลงไปคร่าวๆแล้วกันนะฮะเดี๋ยวก็เอาข้อมูลไปให้แค่นี้กันก่อนแล้วกันเพราะว่าเวลามันก็เยอะแล้วนะครับเดี๋ยวก็ทำให้ใหม่ในครั้งหน้านะครับก็อย่าลืมนะครับอย่าลืมสมัครติดตามทางช่อง YouTube นะครับนะฮะกดติดตามแล้วฝากแชร์ฝากอะไรได้ด้วยนะครับถ้าถูกใจการทำแบบนี้แนวนี้นะครับที่ไม่ซ้ำใครแล้วก็ได้ดูภาพด้วยแล้วก็ได้ดูวิธีการค้นคว้าในการดูหานะครับแล้วก็คือผมไม่ถนัดอ่านคือถามว่าผมเป็นคนที่บกพร่องเรื่องการจำนะบกพร่องเรื่องการท่องบทท่องอะไรเงี้ยผมก็เลยเอา อ่า เอ ไอ เลขามาช่วยนะครับก็คือให้เป็นผู้ช่วยเป็นผู้ช่วยที่ทรงพลังนะครับในการอ่านในการสื่อต่างๆนะครับก็โครงการทำต่างๆผมก็มีเยอะมากเลยนะเดี๋ยวทำนู่นทำนี่ เยอะมากนะครับก็ ก็ คือพูดง่ายๆก็มีก็มีเวลาให้ทุกคนแหละแต่คือ อยากทำโครงการดีๆแล้วสนุกสนานแล้วก็ให้ทุกคนได้ร่วมกิจกรรมกันเนาะก็ขอบคุณมากที่สนับสนุนนะครับ อ่าแล้วก็มีอะไรดีๆก็เราก็จะประกาศนะฮะให้ในกลุ่มทราบนะครับนะทุกครั้งที่จะทำอะไรจะประกาศให้ในกลุ่มทราบก่อนนะครับถ้าใครเป็นสมาชิกก็เข้าในกลุ่มได้ก็เป็น วี ไอ พี เนาะนะครับตอนนี้มีโปรโมชั่นก็คือวันเดือนห้าเนี่ยครับตั้งแต่หนึ่งถึงสิบเอ็ดถึงเดือนห้าเนี่ยครับรับสมัครเป็นสมาชิก วี ไอ พี เนาะก็อยู่ที่สามร้อยบาทตรวจตรวจสิบสองครั้งคือสิบสองกล่องในกล่องราคาห้าร้อย จะเอ่อคือจากห้าร้อยเรา ฟรีนะครับเก็บค่าส่งไปแค่เวลาตรวจเสร็จปุ๊บเราก็ส่งให้แล้วก็ค่าส่งไปทางก็คือคือผู้ผู้ส่งมานะครับ เอฟ ซี ผู้ส่งหรืออ่า เอฟ ซี นะครับจ่ายแค่ค่าส่งกลับเฉยๆนะครับที่ที่เหลือค่าใช้จ่ายต่างๆไม่ต้องออกนะครับ การส่งที่มาให้ดูเนี่ยมันคือเราทำให้ผมเนี่ยตัดสินใจได้ง่ายแล้วก็คือผมมีข้อมูลเยอะมากข้อมูลเปรียบเทียบได้แล้วก็มีมีทั้งเลขาทั้งที่ผมเก็บข้อมูลเอาไว้มันหาได้ง่ายเลยนะครับนะคือข้อมูลต่างๆที่ผมอะผมว่าเพียงพอต่อการสื่อต่อต่อการตอบแล้วคือ คือมันไม่ได้ ยุ่งยากซับซ้อนมากมายก็คือแค่ยุ่งยากซับซ้อนก็คืออ่าโมเลกุลค่าต่างๆแต่ก็ไม่ยากแล้วก็คือง่ายขึ้นแล้วนะครับ อ่า แล้วการพิสูจน์แร่ต่างๆก็เริ่มง่ายขึ้นถ้ามีน้ำน้ำยงน้ำยาก็ง่ายขึ้นถ้ามีการสนับสนุนมันก็มีการซื้อน้ำยาซื้อการสาธิตต่างๆมากขึ้นนะครับหรือว่าใครจะเป็นผู้สมทบทุนหรือพิเศษโดยไม่ระบุนามก็ได้ยินดีนะครับก็เรารับหมดแหละครับในการกองทุนเองต่างๆนะครับแต่ก็คือไม่การเป็นการเลี่ยเลี่ยเรียงไล่เรียงอะไรเนาะนะครับไม่คือไม่ไม่ได้ไล่อะไร อ่าแบบขออะไรบริจาคอะไรต่างๆนะก็คือสิ่งนี้ก็คือมาเป็นทุนในการสร้างสรรค์ให้ผลงานในช่องดีนั่นคือการสนับสนุนนะครับอ่าอยากจะอยากดูวิธีการตรวจทองมันก็ต้องมีอุปกรณ์ค่าใช้จงใช้จ่ายต่างๆเนาะแต่แต่ผมก็คงไม่ได้ออกเองทั้งหมดก็คือถ้าใครอยากมีส่วนร่วมก็สามารถลงทุนหรืออยากเห็นอันนี้ทำอย่างนี้ คือ คืออยากเห็นจะอยากเห็นอะไรอยากดูอะไรครับทุกอย่างก็ต้องซื้อต้องใช้จ่ายนะครับ ก็เราก็จะบอกว่าเออใช้งบเท่านี้ประมาณเท่านี้นะครับแล้วก็ ทำเท่านี้มันถึงจะออกมาได้แต่ถ้าองค์ประกอบมันไม่ครบมันก็สามารถทำให้ดูไม่ได้นะครับเออถ้าใครอยากเห็นช่องเราทำอย่างนู้นอย่างนี้เหมือนช่องอื่นๆเขาก็ต้องมีอุปกรณ์เพราะว่าเราไม่ได้เป็นมืออาชีพมาก่อนอย่างสมมุติว่าเราเป็นมืออาชีพมาก่อนอย่างเงี้ย ไอ้พวกเนี้ยคือเราก็ไม่ต้องไปเรียกร้องว่าเออมันต้องมีอะไรบ้างต้องเตรียมอะไรบ้างเนาะคือมีปุ๊บก็ทำให้ดูปั๊บเนาะ เออแต่ถ้าเราไม่มีอย่างเงี้ย เรา เราก็ต้องซื้ออุปกรณ์ก่อนถึงความเข้าใจเนาะนะอย่างเงี้ยผมก็ต้องมาซื้อมาให้ดูขยายให้ดูคือถ้าถ้าไม่ทำให้ดูนับ ก็ เวลาเราจะดูเราก็จะรู้ได้ไงไอ้พวกนี้มันถามว่ามันช่วยอะไรมันก็ช่วยให้เราทำงานได้ง่ายขึ้นคล่องขึ้นสอดคล้องกับกับกิจกรรม ไม่ว่าเราอยากจะดูอะไรทำอะไรเราก็ต้องทำให้สอดคล้องกิจกรรมนะครับนะถ้าถ้าไม่สอดคล้องกิจกรรมนะสิ่งสิ่งเหล่านั้นมันก็รู้แค่คนเดียวความสนใจมันก็น้อยในการดึงการดึงดูดมันก็น้อยแล้วเราเราจะทำยังไงให้มันมีคุณค่ามีราคามีคนสนใจมันก็จะเป็นกลุ่มเล็กๆแต่ถ้าเป็นยิ่งกลุ่มกว้างขึ้นยิ่งกว้างขึ้นยิ่งคุณรู้มากขึ้นมันก็จะแพงขึ้นแพงแพงแพงขึ้นไปอย่างเช่นทองครับราคาทองตกไหมไม่ตกนะครับถามว่าราคาถามว่าถ้าเกิดสงครามลดลงเนี่ยราคาจะลงไหมมันไม่ลงหรอกครับมันก็จะทรงตัวของมันเนาะอาจจะ ห้าหมื่น ก็เหลืออยู่ สี่หมื่นห้าพัน นะครับ สี่หมื่นห้าพัน ประมาณนั้นมันไม่ตกมามากถ้าตกมามากก็ขาดทุนเขาก็ต้องตรึงราคาไว้หรือว่าตรึงราคาที่ขายไว้เพราะอะไรเพราะมันราคาดีนะเขาไม่ให้มันร่วงหรอกนะครับถ้าร่วงปุ๊บร่วงระดับครึ่งนึงซื้อไปเลยนะครับเดี๋ยวมันก็ขึ้นใหม่นะครับ เพราะว่ามันมีประเทศหนึ่งที่เขา เขาต้องทำอย่างนี้ถ้าไม่ทำแบบนี้เขาประเทศเขาก็อยู่ไม่ได้เพราะว่าประเทศเขามันไม่มี การเลี้ยงดูเขาก็ต้องหาตัวเลขนะครับ เพราะว่าประเทศเขาเล่นเรื่องพวกหุ้นพวกการตลาดมากก็เก่งชำนาญตรงนี้ ถ้าไม่ชำนาญเรื่องเหตุการณ์ในพวกนี้ มันก็พูดง่ายๆเขาก็ขาดทุนอ่ะนะพูดง่ายๆนะครับก็เหมือนปลูกผักอ่ะถ้าเกิดไม่ไม่ใส่ปุ๋ยไม่รดน้ำก็มันก็ตายแห้งใช่ไหมผลผลิตไม่ดีก็เหมือนกันนะครับให้ใช้ใช้ทฤษฎีนี้มองนะครับ เราถึงจะมองเห็นเขา ถ้าเราไม่ใช้ทฤษฎีมอง เรามองไม่เห็นเขาหรอกครับ